ผัดชา เฮ้ยมีเวจไมด้วยอ่ะ ไม่เชื่อจะได้มาชิมเวจไมที่เป้โรงแรม แอบเห็นคำว่าออนเซ็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน ในแมปอะมันอยู่บนสะพานกลางทะเลเลยอะ แต่เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นยังไงจอดรถได้เปล่าลองดูเข้ามาก่อนแต่ถนนสองเลนอยู่นะ อาจจะได้ นี่โอ้สวยนะ เฮ้ย feel เหมือนบางสะเลเลย ไม่เคยมาเลยอะมีอย่างนี้ด้วยเหรอในศรีราชา ไม่เห็นเป็นร้านเพิงเล็กๆอยู่อันนึงไม่รู้ใช่เปล่า อยู่นี่มีร้านจริงๆนี่ หลังคาแดงๆนี่ เธอดูสิร้านเขาอยู่อย่างนี้ วันนี้เราเรียบร้อยนะคะเพราะว่า กำลังจะไปสัมมนาที่โรงแรม Holiday Inn ศรีราชาแล้วเราก็ถือโอกาสเก็บเป็น Hotel Vlog มาฝากทุกคนด้วย นี่แต่งตัวเรียบร้อยทำงานทำการเหมือนกันนะคะวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแวะกินข้าวกันก่อนนะคะเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเริ่มงาน เนี่ยเจ้านี้ได้ยินนานมากแล้วอะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาจะมาก็จะปิดแต่วันนี้เขาเปิดแล้วเป็นร้านซีฟู้ดอยู่กลางทะเลบนสะพานปลาเราอยู่ศรีราชามานานมากเราไม่เคยมาร้านนี้เดี๋ยวไปดูกันค่ะมีอะไรกินบ้างอันนี้เปิดแล้วใช่ปะคะ มีปลาฉลามด้วย
แกเบนกินเป็นปะ
ไม่เป็นไม่เคยกิน กุ้งหมึกก็พอมั้ง เอาผัดชากับไข่เจียว นี่ค่ะข้างๆมีร้านน้ำด้วยอ่ะ ได้น้ำบ๊วยมะนาวมา ตื่นเลย ตื่นเลยอ่ะ โอ้โห เอาจริงแค่นี้คือจบนะเนี่ย แค่เนี้ย คือพี่ได้เลยเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่สะพานปลาเราก็จะต้อง ชีฟู้ด น่ากิน
เมื่อวานนี้ดูหนังจีน แล้วเดี๋ยว21ต้องไปประกาศ
นี่ค่ะ เรามางานนี้นะ
Door opening.
นี่ก็เป็นห้องน้ำตรงบริเวณห้องประชุมนะคะ ว้าว นี่มีขนม ก็จะเป็นผู้ร่วมงานนะคะ ขอบคุณนะคะ เราเข้าห้องประชุมได้ไหมเนาะ ได้เนาะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องบรรยากาศห้องอาหารกลางวันนะคะ นี่ความเป็น ศรีราชาแหลมฉบังของเรา ก็จะมีภูเขาแกรนๆปนกับ ลานตู้ที่ยิ่งใหญ่ เป็นเมืองอุตสาหกรรมและท่าเรือนะคะ
เมื่อกี้ก็หากันอยู่ว่าอยู่นั่ง
น้ำพริกน่ากิน ขนมน่ารักมากโอ้อันนี้น่ารักมาก โอเค นี่เรายังไม่ได้ เข้ามาเตรียมการงานการถ่ายอะไรเลยนะ เข้ามาพร้อมเห็นพร้อมกันทุกคน โอ้แอร์เย็นฉ่ำ โอ้ยทุกคนเรากลับมาจากสัมมนาเหนื่อยมาก ใครบอกสัมมนา มาเที่ยวเล่น อ้าว เตียงนุ่มมากเลย ทุกคนนี่นะตรงเนี้ยทีวีใหญ่ด้วย แล้วก็ตรงข้ามเตียงเราจะเป็นมินิบาร์นะคะ มีตู้เย็นทำมาให้ดู แล้วก็มีโต๊ะทำงาน ใครยังไม่เหนื่อยจากการทำงานพอก็มาทำงานต่อกันได้นะ วันนี้เราจะเปิดตู้เย็นผิดถูกหรือผิดฝั่งให้ทาย ผิดฝั่งไง ไม่เคยถูก แสดง ยังไม่มีน้ำเราก็แช่น้ำเลยค่ะสองขวด จะได้มีน้ำเย็นๆกิน เฮ้ยของไอ้นี่เขาน่ารักดีอะ นาฬิกา เฮ้ย มันน่าจะเป็นแบบพวกลำโพงบลูทูธปะ เออน่าจะใช่นะ เออเก๋อะ น่ารักอะ อันนี้เป็น ที่ปรับแอร์นะคะ เฮ้ย มันเป็นสวิตช์แบบไม่ได้แปะนะ มันเป็นแบบเนี้ย ดึกๆ ให้มันเด้ง มันเด้งก็คือปิด เออเออนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ดึกดึก ดึกดึก ไอ้ นี่คือห้องน้ำนะคะ มี body lotion แล้วก็ สบู่ล้างมือ ดีนะปกติเราจะได้สบู่ล้างมือเป็นกับสบู่ก้อนเล็กๆใช่ปะ อันนี้เขาเป็นแบบ มีขวดปั๊มด้วย อุ้ยมีลิ้นชักแบบนี้น่ารักดูสิ ว้าวแล้วก็มีแปรงสีฟัน มีพวกอะไรแบบนี้ปุ๊กปิ๊ก shower cap นี่ค่ะอ่างล้างมือเขามีน้ำอุ่นด้วยนะดีอะเวลาแบบหนาวๆอะไรเงี้ยก็ล้างมือด้วยน้ำอุ่น โห กระจกเขาใสจนเราเกือบเดินชนน่ะ นี่ก็เป็นส่วนของอาบน้ำนะคะกว้างนะเธอ กว้างเลยกว้างเลยแล้วก็ มี สบู่แชมพู conditioner มีครีมนวดผมให้ด้วยอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีนะครีมนวดผมอ่ะ อุ้ยห้องน้ำใหญ่แบบใหญ่อยู่นะ นี่นี่นี่ หน้าห้องน้ำก็มีกระจกแบบเต็มตัวนะคะ ประตูเขาเหมือนผ้าเลยอะแต่ไม่ใช่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่วางของเราทำรกแล้วเรียบร้อย นี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะชุดคลุมแล้วก็ รองเท้า Holiday Inn เขาจะมีนี่ จะมีเตารีดให้ ตู้เซฟ อะไรอีกมี dryer ไดร์เป่าผม ว้าว ก็โทรศัพท์หัวเตียงนะคะแล้วก็ มีช่อง USB ให้ อ๋อไฟที่นี่เขาจะไม่แปะๆมันจะเป็นแบบเด้งอะ เด้งๆนี่กราฟิกที่หัวเตียง เป็นลายแบบสนุกสนุก abstract สนุกสนุก แล้วก็นี่พรมสี ดึงมาจาก หัวเตียงกับพรมสีเขาเป็นแบบธีมเดียวกัน สวยงาม มุมนั่งเล่นนะคะ วิโคมไฟนี้ใช้ได้จริงด้วยนี่ นึกว่าประดับเฉยๆ อันนี้หน้าโรงแรมนะเธอ มีเซเว่น มี community mall เล็กๆ สะดวกสบายเหมือนที่นี่เลยเนาะ ที่ระยองอะติดห้าง หรือเป็นคอนเซปต์เขาอะ คือแบบ จอดรถโรงแรมแล้วก็เดินไปซื้อของกินกาแฟได้ เนี่ยก็จะมีร้านนวด เซเว่น ชานม ร้านอาหารเยอะแยะเลย ดีมากเลย บุฟเฟ่เกาหลีน่าสนใจเนาะ เพราะเนี่ยถ้าเอารถมานะก็ รถเยอะอยู่นะ แต่ถ้าคืออยู่ในโรงแรมก็เดินมาได้เลย แล้วก็วันนี้โชคดีมากที่มอเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตร ที่อยู่ตรงข้ามโรงแรมเราอะ มีเทศกาล อาหาร มีออกร้าน ปกติที่มอเกษตรอะเวลามีงานอะไรแบบเนี้ย เราก็อยากมาหลายทีแล้วแต่ก็ไม่เคยได้มา เพราะว่ากลัวรถเยอะ วันนี้จะเป็นโอกาสฤกษ์งามยามดี เราแค่เดินข้ามสะพานลอยไป ก็จะได้ไปงานแล้ว เดี๋ยวให้ดูสะพานลอย นี่คือสะพานลอยหน้าโรงแรมนะ ข้ามไปตรงนู้นก็เป็นงานแล้วอ่ะ เป็นมหาลัยแล้วอ่ะ ไป เราได้กินไก่ทอด ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอ นี่ข้างหลังเป็น KFC เรียกว่าไก่ทอดหาดใหญ่ แต่หอมมาก นี่ข้างหลังเราก็คือโรงแรม Holiday Inn ที่เราเดินมา นี่เห็นไหมงานมหาลัยอะรถจอดออกมาข้างนอกถนนเลยดูดิ รถเยอะมาก กลับถึงโรงแรมแล้วค่ะโหตอนคืนไฟสวยเนาะ ไม่มีใครเนิร์กับเราละ นี่ทุกคนเมื่อกี้ที่เราไปมา ข้างล่างนี้ นี่คืออาหารเย็นเราที่ดูไม่มีอาหารจริงจังเลย ซื้อมาแต่ขนมขนมจุ๊บจิ๊บ โอเคอิ่มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่ไลน์บุฟเฟ่อาหารเช้าเหมือนเดิม Good night นี่ก็จะมีส่วนของ outdoor นะคะ เห็นสระว่ายน้ำอยู่นั่ง ข้างบนริมสระว่ายน้ำ แล้วก็ด้านในเป็นห้องแอร์นะคะ Chicken โอยา โกดุโอยาโกะด้ง ข้าวหน้าไก่ นี่มีข้าวสวยแล้วก็ เป็นข้าวหน้าไก่แบบญี่ปุ่น อันนี้ข้าวต้ม อุ้ย สีแบบสีน่ากิน อันนี้มันจะเป็นซุปมิโซะนะคะ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ นี่จะเป็นกาแฟที่สำหรับกดเองนะคะ bread pudding นะคะ แพนเค้ก เฮ้ยเหมือนครกเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ อันนี้ไว้สำหรับ กินกับ น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้น่ากินมากเลยอ่ะ มันมีแบบฟองๆอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะ โอ้แล้วก็มีปาท่องโก๋ทอดสดด้วยนะคะ นี่น้ำมันเตรียมทอดแล้ว นี่เป็นขนมปังนะคะ วุ้นมะพร้าวเหรอ นี่ homemade crème brûlée เมื่อวานเราชิมแล้วอร่อยนะ เอ๊ะชอบที่มันอันเล็กๆแบบเนี้ยเราจะได้กินหลายๆอย่างได้ อันนี้ก็ปิ้งขนมปังนะคะ อันนี้บาร์สลัดนะคะ มีไส้กรอกด้วย เป็น dressing ต่างๆสำหรับกินกับสลัด มีหลายแบบเลย ซีเรียลคอนเฟลกนะคะ โยเกิร์ต ของผู้ใหญ่และของน้องหนูอันเล็กๆก็มี น่ารัก นี่อันเนี้ย ปลาหมักเกลือเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ กินทานกับชีสนะคะบริโบโลน่าแล้วก็เนี่ยปลาหมักเกลือแล้วก็ ชีส ผลไม้อบแห้งให้มีสตรอเบอรี่ด้วยเนี่ย นี่ค่ะบรรดาพวงเครื่องปรุงทุกสิ่งอย่างเขาจะมารวมไว้ตรงนี้ อันนี้มันมังสวิรัติบาร์ด้วยค่ะ vegetarian นะมีหลายเมนูด้วยอ่ะ ดีเป็นผักหมดเลยอ่ะ ว้าว เป็นแบบนี้ เป็นหนึ่งหน้านี้ เฮ้ยมีเวจไมต์ด้วยอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นของออสเตรเลียเว้ยแล้วก็มีแบบ คำเลื่องลือเกี่ยวกับรสชาติมากเลยแล้วก็ไม่เคยกล้าซื้อทั้งกระปุกนะเดี๋ยววันนี้จะมาลองชิม นี่เป็นข้าวสวยข้าวผัดนะคะ นี่ผัดซีอิ๊วแล้วก็ กะหล่ำปีผัดน้ำปลา ขนมจีนแกงเขียวหวาน นี่ของดีศรีราชาค่ะน้ำสับปะรดศรีราชาดูสิ เป็นแบบปั่นหรือว่าเกล็ดน้ำแข็งหรืออะไรสักอย่าง ลองดีครับ โอ้ย โอ้ย ยากนะ ว้าว เคยกินนี่ไหม
อร่อย
มันชื่อเวจไมต์ เวจไมต์มันเป็นอะไรไม่รู้ว่าเอาไว้ทาขนมปังทาแครกเกอร์ของออสเตรเลียเว้ย เขาบอกว่ารสชาติมันแบบ มันประหลาดแปลกแปลกประหลาดมาก
แต่สีมันช็อกโกแลตนะ
เออเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
อ้าวไม่เคยกินนะตอนอยู่ออสเตรเลีย
ไม่เคยกินใช่เพราะมันต้องซื้อทั้งกระปุกไงก็กลัวว่าไม่อร่อยใช่ไหม ก็แต่ว่าคนไทยกินได้นะ ยากอยู่เหมือนกัน <laughs> มันเหมือน
จริงเหรอ
อารมณ์เหมือนแบบ กะปิ
เหรอ
มีกลิ่น คาวๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ขมขมนิดนิดขมคอหน่อยหน่อย ไม่เชื่อจะได้มาชิมเวจไมที่ บุฟเฟ่โรงแรม เค็ม รสชาติที่แปลกจริงๆด้วยคล้ายแบบกะปิปลาร้าบ้านเราเนาะแบบเป็นรสชาติที่ถ้าคนชอบชอบเลยถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลย เป็นยังไงนะรสชาติแบบนั้น
เราพอฝรั่งเขาเอามากินแบบ
ทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูเดินดูรอบๆกันว่าในชั้นนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ ออกมาจากห้องอาหารเช้าก็จะเจอกับสระว่ายน้ำนะคะ เราสามารถมากินข้าวแล้วก็ออกมาเล่นน้ำกันต่อได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็มาดูในส่วนของฟิตเนสกันนะคะ ซึ่งก็อยู่ติดกับสระว่ายน้ำเลยค่ะ ใครอยากจะว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสฟิตเนสแล้วก็ว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็คือสบายมากเลยค่ะ เดิน 2-3 ก้าวก็ถึงกันเลยค่ะ ภายในห้องนะคะก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายจำนวนมากเลยค่ะ รับรองว่าเพียงพอแน่นอน แล้วก็วิ่งไปดูวิวแบบนี้ไปค่ะทุกคนไม่เบื่อเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนที่ที่เราคิดว่าเป็นไฮไลท์ที่หนึ่งของโรงแรมนี้นะคะ แอบเห็นคำว่าออนเซ็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอพาไปดู Kids Club ก่อนค่ะสำหรับ บ้านไหนนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆมาด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวจะงองแงกันเลยค่ะ เรามีนี่ค่ะสนามเล่น ติดแอร์เย็นฉ่ำไม่ต้องกลัวเด็กๆจะเบื่อเลยค่ะ มาถึงแล้วค่ะสำหรับออนเซ็นในโรงแรมของเรานะคะ แน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะทุกคนแต่ว่าเนื่องจากศรีราชาเนี่ยมีคนญี่ปุ่นเยอะนะคะ แขกไปใครมาหรือคนญี่ปุ่นที่อยู่ในนี้เนี่ยก็นิยมที่จะแช่ออนเซ็นถึงแม้อากาศบ้านเราจะไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นแยกหญิงชายนะคะ อันนี้ก็แน่นอนว่าเราเข้าห้องของผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะรู้สึกเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยไหมคะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีอุณหภูมิของน้ำบอกไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ 40.6 องศาค่ะ ใครมีโอกาสมาแวะพักที่ Holiday Inn ศรีราชาก็อย่าพลาดที่จะมาแช่ออนเซ็นกันนะคะทุกคน
เดี๋ยววันนี้เราต้องมีสัมมนา session ตอนเช้าอีกครึ่งวันนะคะ ก็คือเหลือเวลาอีก 3 นาที พุ่งตัวเลยค่ะ บ๊ายบาย นี่ห้องเรามีกระจกบานใหญ่ให้เช็ค outfit ก่อนออกจากห้องนะคะ โอเค เรียบร้อยทุกคน AWS นะคะ AWS พี่ไปสัมมนาก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาปิด vlog นะ โอ้ประตูหนักมากด้านนี้นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังนะคะ เฮ้ยลิฟต์เขามีหลายตัวมากเลยค่ะ ถึง6ตัวเลยนะคะ ก็คือเวลาไปไหนก็คือเร็วมาก รอลิฟต์เร็วมาก ลิฟต์วิ่งเร็วมาก กลับมาแล้วค่ะ โอเค เราสัมมนากันมาเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เตรียมเช็คเอาท์กลับบ้านไป น่ากินมาก ใกล้ๆกับโรงแรม Holiday Inn นะคะ ก็จะมีนี่ร้าน ทอฟฟี่เค้กเจ้าดังของฝากชลบุรีนะคะ อันนี้เป็นเค้กกล้วยหอม ดูรีวิวมาเขาบอกว่าเด็ดมาก แต่อันนี้ที่เราเคยกินบ่อยๆ จะเป็นตัวนี้ ทอฟฟี่เค้ก จะเป็นตัวนี้ ทอฟฟี่เค้ก มันหอมมากเลยอ่ะ เข้าไปในร้านคือแบบใจบางหมดเลย อันนี้เราก็ซื้อกลับบ้านที่แสนไกลของเราที่ศรีราชา ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้วนะคะ สรุปทริป Hotel Walk ที่ Holiday Inn ศรีราชานะคะ ก็คือ ก็สบายสบายเหมือนเดิมเลย เคยไปพักที่ระยองเนาะสบายยังไงศรีราชาก็สบายอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วก็ หมอนนอนสบายมาก แอบดูยี่ห้อหมอนเราไป search ดูอะปรากฏว่ามันเป็นราคาหลักพันเลยนะ แต่ว่าที่รู้สึกว่าที่นี่นะ ราคาไม่สูงเท่ากับสาขาอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าศรีราชาตรงเนี้ยไม่ใช่แบบติดทะเล อะไรแบบนั้นแบบไม่ได้แบบท่องเที่ยวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลุ่มลูกค้าอาจจะเป็นแบบคนที่มาติดต่องานที่ท่าเรือหรือว่านิคมแหลมฉบัง หรือนิคมอุตสาหกรรมแถวๆนี้อะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะมันสามารถไปพัทยาก็ได้ไม่ไกลนะ ไปบางแสนก็ได้ ถ้าเผื่อว่าแบบอยากได้ห้องแบบ มาตรฐาน Holiday Inn แต่ในราคาแบบไม่แพงเท่าสาขาอื่นอะไรเงี้ย เอ้ยอันนี้ก็เป็น choice ได้อีกที่ดีอีกโรงแรมหนึ่งเลยนะคะ ก็ไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งนะคะ เวลามาเที่ยว บางแสนศรีราชาพัทยาอะไรโซนๆนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาดูแล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปโรงแรมไหน รีสอร์ทไหน หรือไปแคมปิ้งที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันเอาไว้นะคะ แล้วก็สุดท้ายของสุดท้ายอีกทีก็ แสดง AWS นะคะทุกคน <laughs> อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์ Official นะคะ แต่ว่า ใครสนใจใช้ cloud นะคะ สามารถทิ้ง Contact Email ไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อกลับไป AWS นะคะ โลโก้เป็นตัวยิ้มนะคะ Amazon Web Service นะคะ ขอบคุณทุกคนอีกทีนะคะ บ๊ายบาย